ครับสวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับก็มานะครับเขียนแบบด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับโปรแกรม Solids Work นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเขียนนะครับสเก็ตง่ายๆกันนะครับเป็นรูปร่างแบบนี้นะฮะรูปร่างแบบนี้ นะครับฉะนั้นนะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับเราก็ไปที่ไฟล์นะครับไฟล์แล้วก็ไปที่ New นะครับคลิกที่ New เลือกไปที่ Part เหมือนเดิมนะครับแล้วก็โอเค พอโอเคแล้วนะครับก็เข้ามาที่ ตัว หน้าต่างของการเขียน part นะครับเขียนชิ้นส่วนนะครับขั้นแรกเราก็ต้องดูหน่วยครับ ดูหน่วยว่าเป็นหน่วยมิลลิเมตรหรือว่าเป็นนิ้วนะครับ วันนี้ใบงานเราเป็นมิลลิเมตรนะครับเราก็เลือกเป็นมิลลิเมตรนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็เลือกไปที่ plane นะครับ front plane นะครับ front plane แล้วก็เลือกไปที่ sketch นะครับแล้วก็ create sketch นะครับ เสร็จแล้วนะครับพอเราได้ sketch แล้วก็ create sketch เสร็จแล้ว นะครับ มันก็เข้ามาที่ตัว หน้าต่างที่เราจะเขียนสเก็ตนะครับ เราก็เริ่มเลยนะครับเริ่มจากการสร้าง เส้น center line นะครับคลิกไปที่ line แล้วเลือกไปที่ center line นะครับ คลิก center line นะครับแล้วก็วางไปที่จุดศูนย์กลางของแกนนะครับ แล้วก็ขยับ นะครับเลื่อนให้เกิดเป็นเส้นในแนวตั้งขึ้นไป นะครับแล้วก็เป็นเส้นตรงนะครับไม่ใช่เส้นเป็นเฉียงแบบนี้นะครับให้เป็นเส้นตรงแล้วก็คลิกวาง พอคลิกวางเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้คำสั่งนะครับ Smart Dimension นะครับ กำหนดความยาวของ เส้น Center Line ของเรานะครับ ให้มันพอดีกับ ขนาดความยาวของชิ้นงานเลยนะครับก็คือ 140 มิลลิเมตรนะครับพิมพ์เข้าไปแล้วกด Enter 1 ครั้ง นะครับเราก็จะได้เส้น Center Line นะครับตรงกลางของชิ้นงานของเรา นะครับเราจะทำเหมือนคลิปที่แล้วนะครับเขียนแค่ ฝั่งเดียวนะครับเสร็จปุ๊บเราก็ ทำการ สะท้อนมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับทีนี้เราก็ใช้คำสั่งลายครับ คลิกไปที่ลายนะครับ สร้างสเก็ตจากด้านล่างนะครับก็ซูมเข้ามาหน่อยนะครับ หมุนที่ลูกกลิ้งที่เมาส์นะครับเข้าหาตัวเองนะครับแล้วเราก็ เอาเมาส์นะครับของคำสั่งลายไปวางที่เส้น center นะครับแล้วก็คลิกวาง นะครับแล้วก็ลากให้เหมือนกับตัว ใบงานเลยนะครับลากเส้นให้เหมือนกับใบงานเลย นะครับเราก็คลิกไปเลย นะครับคลิกไปเลย นะครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็กดปุ่ม ESC นะครับที่คีย์บอร์ดออกไปนะครับคำสั่งลายก็จะหายไป นะครับเราก็จะได้ชิ้นงานของเราออกมานะครับ เหมือนกับ ตัวใบงานแต่ว่ายังไม่ได้ขนาดเราก็มาแก้ขนาดนะครับ ใช้ Smart Dimension นะครับในการแก้ขนาดก็คลิกไปที่ Smart Dimension นะครับแล้วก็ให้ขนาดนะครับ เส้น Center Line นะครับกับขอบ นะครับของชิ้นงานด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็คลิกวาง ก็ให้ขนาดครับตามใบงานครับ100 100 เสร็จปุ๊บนะครับ ความห่างของตัวนี้นะครับก็จะเป็น 20 มิลลิเมตรคลิกเส้น center นะครับคลิกจุด นะครับจุดกึ่ง จุดเริ่มต้นของเส้นนะครับแล้วก็คลิกวาง ตรงนี้ขนาด 20 มิล นะครับและก็ จุดนี้กับเส้นด้านล่างของชิ้นงานนะครับ 10 มิล ก็แก้ไขครับ เสร็จแล้วนะครับพอได้อย่างนี้แล้ว นะครับ เส้นนี้นะฮะเส้นนี้นะครับก็คือทำมุม 30 องศานะครับเราก็สร้างเส้น center line ช่วยมาหน่อยนึงนะครับ center line ช่วยมาหน่อยนึงครับคลิกวาง แล้วก็ Smart Dimension นะครับ คลิกที่ 2 เส้นนี้นะครับแล้วก็ให้ขนาด 30 องศานะครับคลิก Enter นะครับ เสร็จแล้วมีอีกเส้นหนึ่งนะครับก็คลิก เส้นนี้กับเส้นนี้นะครับเห็นไหมครับมัน 60 อยู่แล้ว นะครับเราก็คลิกได้นะครับใส่ไปได้ ถึงว่าจะโชว์เป็นเส้นเหลืองก็ไม่เป็นไรเราก็โอเคไปเลย นะครับ เสร็จปุ๊บนะครับเราก็มาให้ขนาด ฝั่งด้านซ้ายมือของชิ้นงานของเราบ้างนะครับก็ไล่ไปทีละ เส้นนะครับ คลิก เส้นนี้กับเส้นนี้นะฮะ ความยาว 50 มิลนะครับ คลิกนะครับเสร็จแล้วเส้นนี้ทำมุมกันนะครับ 30 องศาก็คลิกแล้วก็แก้ไขขนาดนะครับ เสร็จแล้วมีอะไรอีก มีเส้นนี้ใช่ไหมครับมีเส้นนี้ เส้นนี้นะครับ เส้นนี้ นะครับ5มิลลิเมตรนะครับก็พิมพ์ คลิกเข้าไป5มิลลิเมตรนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เส้นนี้ทำมุมกับเส้นนี้นะครับ75องศาก็ แก้ไขนะครับ ตัวลายสเก็ตของเราก็จะ ปรับขนาดให้ได้ ตามขนาดที่เราแก้เข้าไปนะครับแล้วก็เราก็เช็คตรงนี้หน่อยนึงนะครับจุดปลาย นะครับจุดปลายของเส้น5มิลลิเมตรกับเส้น center นะครับ เห็นไหมครับ ที่จริงแล้วมันต้อง100นะครับแต่มันดีดออกไปนะครับเราก็บังคับ นะครับให้มันได้ความยาว100ก็ แก้ไขเป็น100นะครับ ชิ้นงานของเราก็จะถูกยืดเข้ามาหดเข้ามานะครับให้ได้100นะครับเสร็จแล้วนะครับเราได้ตัว ด้าน ล่างไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็ มาเขียนต่อนะครับเส้นลายต่อขึ้นมานะครับ ให้เป็น ด้านบนนะครับทีนี้นะครับ สังเกตนะครับเวลาเราให้ขนาดชุดข้างบนเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะให้ขนาดไปได้ถ้าเราไม่สร้างเส้นขึ้นไป ฉะนั้นเราก็สร้าง เส้นช่วยขึ้นไป ช่วยยังไงนะครับเราก็ใช้ตัว center line นะครับ คลิกไปที่ line แล้วก็เลือก center line นะครับเอา center line ช่วยก่อนนะครับ คลิกไปเลยนะฮะ center line ช่วยไปก่อน นะครับผมจะพยายามขยับเมาส์แล้วให้มีเส้นปะช่วยนะครับในพิกัดจุดต่างๆแล้วก็คลิก นะครับแล้วก็คลิก นะครับ เส้น center line เนี่ยนะครับมันดีกว่าลายยังไงหรือว่าทำไมต้องใช้ center line นะครับเพราะว่า เวลาที่เราจะไปทำให้มัน เกิดเป็นความหนาของชิ้นงานนะครับหรือว่าไปทำในตัว feature เนี่ยนะครับ feature จะมองไม่เห็นเส้น center นะครับมันจะมองเห็นเฉพาะเส้นลายที่เป็นเส้นเต็ม นะครับถ้าเราใช้เส้นลายแทนเส้น center พวกนี้ นะครับ เวลาเราไป ทำขึ้นรูปนะฮะทำคำสั่งขึ้นรูปมันก็จะไม่ทำให้เรานะครับ ฉะนั้นนะครับก็เลยใช้ตัวนี้มันสะดวกกว่านะครับหรือว่าถ้ามันทำให้มันก็มี ตัวที่ต้องไปคลิกเพิ่มเติมนะครับทำให้เกิดความยุ่งยากนะครับทีนี้เราก็ใช้คำสั่งลายนะครับ ต่อจากเส้น5มิลลิเมตรของเราเลยนะครับ ดึงขึ้นไปเลยนะฮะดึงขึ้นไปเลย นะครับดึงขึ้นไปเลยแล้วก็คลิกลากเลยนะฮะคลิกลากเลย นะครับให้มันเป็นเหมือนกับตัวในใบงานนะครับให้เป็นเหมือนในใบงานเลย นะครับให้เหมือนในใบงานเลยก็พยายามลากให้มัน ใกล้เคียงกับใบงานมากที่สุดนะครับใบงานมากที่สุดของเรานะครับ นะครับลากไปเลยนะครับใช้เมาส์ลากเลย ผมจะไม่พยายามให้มันไปยุ่งกับใครนะครับเห็นไหม ผม ขยับเมาส์มันจะมีเส้นปะมาช่วยนะครับ ก็ไม่อยากทำอะไรกับมันก็ อย่าให้ไปยุ่งกับใครนะครับ นะครับ ให้มันใกล้เคียงมากที่สุดนะครับทีนี้พอเราได้ใกล้เคียงมากที่สุดแล้วนะครับเราก็ ให้ขนาดนะครับก่อนที่จะให้ขนาดเอาตัวนี้ก่อนดีกว่านะครับสร้างเส้น center line ช่วยหน่อย นะครับเอาที่จุดมุมครับมุมด้านบนนะฮะ center line ช่วยมาหน่อยละกัน นะครับ เอาวางตรงไหนก็ได้อะวางตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ center line ตรงนี้พอ center line ตรงนี้วางออกมานะครับเราก็ต้องให้มุมนะครับให้ขนาดของมุมก่อน นะครับมัน90องศาครึ่งหนึ่งก็45นะครับ45ก็ เครื่องหมายถูกนะครับ เราได้45แล้วแล้วก็ล็อกมันไว้หน่อยแล้วกัน นะครับพอล็อกไว้เสร็จปุ๊บนะครับเราก็ให้ขนาดที่เหลือนะครับให้ขนาดที่เหลือเลย มุมนี้เลยนะครับ จุดนี้นะครับกับจุดนี้ นะครับ ให้มันได้ ห่างกันนะครับ25 มิลนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับมันคลิกจุดนี้กับจุดนี้นะครับกับเส้นนะครับไม่คลิกกับจุด เมื่อกี้นะครับผมคลิก จุดกับจุด เห็นไหมครับมันไม่ออกมาในด้าน เอียงด้านข้างให้นะครับฉะนั้นเราก็ใช้วิธีคลิกจุดนะครับกับเส้น นะครับมันจะถึงดึงออกมาในด้าน ข้างได้นะครับด้านที่มันเฉียงได้นะครับ ก็ใส่ขนาดเป็น25นะครับ25 มิลนะครับ แล้วก็2เส้นนี้ นะครับ2เส้นนี้ให้ได้13 มิลลิเมตรนะครับ13 มิลเห็นไหมครับทีเนี้ยเส้นนี้นะครับกับ2เส้นเนี้ย นะครับเห็นไหมครับมัน ไม่ไปด้วยกันนะครับเส้นนี้กับเส้นนี้มันไม่ได้ขนานกัน เราจะให้ขนาดไม่ได้ลองดูนะครับผมทำให้ดู2เส้นนี้ นะครับเห็นไหมครับขนาดของมันออกมาเป็น ดูที่เมาส์ผมนะครับมันมีจุดทศนิยมนะเห็นไหมครับ ก็คือมันเป็นองศาเพราะเส้นมันไม่ขนานกันนะครับ เราก็กดปุ่ม ESC ออกก่อนนะครับเอา Smart Dimension ออกไป นะครับแล้วคลิก 1 เส้น และกด คีย์บอร์ดนะครับปุ่ม Shift คลิกอีก 1 เส้น นะครับคลิก 1 เส้นแล้วก็ทำให้เส้นมันขนานกันนะครับเลือกคลิกไปที่ Parallel นะครับคลิก เส้นมันก็จะขนานกันทีนี้เราก็ให้ขนาดได้แล้วนะครับก็ Smart Dimension นะครับ เห็นไหมครับ Smart Dimension ได้แล้วนะครับเราก็คลิกเลยตรงนี้เป็น 13 กด Enter นะครับนะฮะ เส้นของเรามันก็จะถูกขยับเข้าไปนะครับในมุมที่ ถูกต้องตามใบงานของเรานะครับทีนี้มีมุมไหนอีกที่ต้องทำมุมนี้ นะครับอันนี้60องศานะครับ มุมนี้ด้วยนะครับฝั่งนี้ด้วย 60นะครับ เสร็จแล้ว ทีนี้เห็นไหมฮะจุดนี้ นะครับคลิกที่ จุดนะครับคลิกที่จุด กับเส้นกึ่งกลาง นะครับคลิกที่จุดกับเส้นกึ่งกลางห่างกัน13มิลลิเมตร นะครับ ทำทั้งสองฝั่งนะครับจุดนี้ด้วยกับเส้นกึ่งกลางนะครับฝั่งนี้ก็ต้อง13มิลลิเมตรเช่นเดียวกัน นะฮะ ทีนี้ พอได้อย่างนี้แหละนะฮะพอได้อย่างนี้แหละนะครับตอนนี้นะฮะ เราก็มาแก้ไขฝั่งนี้บ้างนะครับฝั่งนี้บ้างนะครับว่า ชิ้นงานของเราจะออกมายังไงนะครับตอนนี้ก็ยังไม่เหมือน 100% นะครับเพราะเรายังแก้ไม่ครบ นะครับเมื่อเราแก้ไขครบนะครับมันก็จะออกมา ตาม ใบงานของเรานะครับทีนี้ก็มาแก้ไขฝั่งนี้บ้างนะครับเส้นนี้ นะครับ5มิลลิเมตร นะครับ ความสูง นะครับความสูงของ2จุดนี้ นะครับเท่ากับ30มิลลิเมตร นะครับแล้วก็ จุดไหนอีก มีจุดปลายของเส้นนี้ฮะจุดปลายของเส้นกับ จุดกึ่งกลางนะครับ ความยาวอยู่ที่30มิลลิเมตร และก็เส้นทำมุมกับ ผ่าศูนย์กลางนะครับ45มิลลิเมตร นะครับ45มิลลิเมตรเสร็จแล้วนะฮะ นะครับมีอะไรอีก30 45นะครับโอเคเหลือมุมนี้ฮะมุมนี้นะครับ เส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ ทำมุมกันนะครับดึงอย่างนี้ ดึงอย่างนี้ นะครับตามใบงานนะครับตามใบงานถ้าดึงอย่างเงี้ย นะครับถามว่าดึงอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่เราต้องคิดนะครับคิดว่า มันจะทำมุมกันทั้งหมดเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเราดึงมาให้เหมือนตามแบบเลยเราไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับเราก็คลิกเลือกนะครับ เสร็จปุ๊บก็ ตอนนี้นะครับโอเคไปก่อนนะครับ มันมี จุดที่มันเชื่อมโยงกับจุดอื่นมันเลยไม่สามารถให้แก้เป็น 30 องศาได้นะครับเราก็เอา Smart Dimension ออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็มาเลือกนะครับ Snap พวกนี้นะครับเขาเรียก Snap นะครับก็หาวิธีนะครับลบออกบางจุด นะครับที่มันไปเชื่อมกัน กับ ตัวอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกดูแล้วกันนะครับ เลือกคลิกไปที่จุดสีเขียวแล้วก็ delete นะครับ delete แล้วก็ลบ 30 นี้ออกซะนะครับคลิกไปที่ ตัวเลขนะครับคลิกไปตัวเลขนะผมอันดูให้ดูนะครับ ผมคลิกไปที่เส้น บอกขนาดนะครับไม่คลิกไปตัวเลขพอคลิกไปตัวเลขปุ๊บ มันจะเด้งขึ้นมาให้เราพิมพ์ตัวเลขนะครับคลิกไปที่เส้น นะครับแล้วก็ delete ออก นะครับลองให้ขนาดใหม่ครับ Smart Dimension ลองดู โอเคตรงนี้จุดนี้ไม่ใช่นะครับจุดนี้ไม่ใช่เราต้องหาจุดอื่น ที่มันสัมพันธ์กัน นะครับเอาผมลบตัว นี้ออกแล้วกัน นะครับผมลบตัวนี้ออกแล้วกันตัวขนานนะครับ ตัวเส้นขนานงั้นลองให้ขนาดมาอีกทีนึง ไม่ใช่นะครับ ต้องมีอีกจุดใดจุดหนึ่งที่ทำให้ ตัว มันเชื่อมโยงกันอยู่นะครับก็ลบ ตัวนี้ใกล้จะหมดแล้ว นะครับ Smart Dimension อีกครั้งนะครับ ติดกับตัวนี้นะครับ งั้นเราก็ลบชุดนี้ออกไป คลิกเลือกลบไปเลยนะครับเดี๋ยวค่อยสร้างใหม่ นะครับก็คลิกเลือก ติดกับ60อีก60องศากับเส้นตรงเหรอ คลิกลบให้หมดเลยนะครับสัญลักษณ์สีเขียวเนี่ยนะฮะ คลิกลบออกให้หมดเลย ลองดูสินะครับ Smart Dimension ใส่เข้าไปนะครับ 45 นะครับ 45 พอเราคลิก 45 ปุ๊บนะครับเผอิญนะครับเส้น ของเรามันบิดนะครับเส้นตรงในแนวตั้งของด้านซ้ายมือมันบิด นะครับเราก็คลิกที่ Smart Dimension ออกไปนะครับ เสร็จปุ๊บก็คลิกไปที่เส้นนะฮะ แล้วก็นะครับคลิกไปที่เส้นครั้งหนึ่ง นะครับมันก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาบอกว่า make to vertical นะครับ vertical ให้เป็นเส้นตรงก็คลิกเลือก นะครับก็คลิกเลือก เสร็จปุ๊บถ้ามันตอนนี้มัน ก็เอียงไปอีกนะครับเอียงไปอีกเส้นหนึ่งนะครับทีนี้ นะครับ เราก็ คลิกเส้นนี้ด้วยนะให้เป็นเส้นตรงนะครับ คลิกไปที่เส้นนะครับแล้วก็ทำให้เป็นเส้นตรง นะครับ เส้นนี้นะครับขอถึงเส้นนี้นะครับเราก็คลิกเส้นนี้ นะครับให้เป็นเส้นตรงด้วยเห็นไหมครับ ทีเนี้ยชิ้นงานของเรามันก็จะ ออกมานะครับเสร็จปุ๊บ ที่มันเคลื่อนเพราะว่าเส้นนะครับมันถูก แก้ไขนะครับแต่ไม่ต้องตกใจเราสามารถทำให้มันกลับเป็นเส้นตรงได้ มองดูเส้นนี้ยังไม่ตรงนะครับเราก็คลิก แล้วก็ทำให้เป็น horizontal นะครับ เห็นไหมครับ เราจะใส่ให้มันขนานกันก็ได้พวกนี้แต่ว่าไม่จำเป็นก็ได้เพราะเราให้ขนาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ งานของเราก็จะออกมานะครับตามใบงานนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะพับ ฝั่งนี้นะครับไปฝั่งนี้นะ เราก็เลือกไปที่ตัว minor นะครับคลิกไปที่ minor คลิกเลือกนะครับแล้วคลิกครอบทั้งหมดเลยเพื่อความสะดวกและรวดเร็ว นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็คลิกไปเลือกไปที่ตัว minor about นะครับเพื่อที่จะเลือกแกนอ้างอิงที่จะ เป็นอ้างอิงให้พับไปฝั่งไหนแล้วก็เอาเมาส์ไปคลิกเลือกเส้น center ครับ นะครับ งานของเราก็จะ มีโชว์เป็นเส้นสีเหลืองอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็คลิกเลือกเครื่องหมายถูกครับ เห็นไหมครับเราก็เขียนแค่ฝั่งเดียวอีกฝั่งหนึ่งเราก็ไม่ต้องเขียน นะครับเสร็จแล้วก็กด exit sketch นะครับ คลิกไปที่ exit sketch คลิก นะครับ เส้นบอกขนาดที่เราบอกขนาดไว้ก็จะหายไปนะครับหายไปแล้วก็จะได้แต่เส้นสเก็ตของเราออกมานะครับเสร็จแล้วเราก็เป็น feature คลิกไปที่ feature นะครับ แล้วก็ลอง extrude นะครับเติมเนื้อผิวงานให้ดู เอาสัก 10 มิลนี่แหละนะครับ แล้วก็เครื่องหมายถูกนะครับ ชิ้นงานของเราก็จะออกมา เราสามารถที่จะสร้าง รูเจาะหรืออะไรอยู่บนผิวงานของเราได้ นะครับยังไงก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ วันนี้สวัสดีครับ